สวัสดีครับแฟนมวยวันนี้ก็จะพูดถึงนิโคคาริโลที่สัมภาษณ์กับวันแชมเปี้ยนชิพล่าสุดนะครับว่าถึงตอนนี้เนี่ยซุปเปอร์เล็กจะยังเป็นแชมป์โลกอยู่แต่เขามั่นใจว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้แชมป์จะเปลี่ยนไปเป็นเขาแน่นอน เพราะความฝันอันสูงสุดของนิโคคือเขาต้องการเป็นแชมป์วัน MuayThai รุ่นแบนตัมเวทจะสยบจะดับซุปเปอร์เล็กให้ได้นะฮะเขาก็ได้มุ่งมั่นตั้งใจที่ซ้อมทำร่างกายต่อเนื่องนะครับ นิโคคาริโลก็ได้เสริมแกร่งทุกจุดนะฮะตั้งแต่ช่วงบนยันช่วงล่างนะฮะเขาก็ได้เข้ายิมเข้าฟิตเนสแล้วก็ได้ได้เข้าค่ายที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายศาสิประภายิมโดยมีเทรนเนอร์คู่ใจอย่างอาจารย์ เจ พี กาลเซอร์จับเป้าให้นะฮะคอย train คอยติวเข้มให้เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ล้วนมีจุดอ่อนจุดแข็งนี่ก็ถือว่าเป็นงานหินเป็นงานหยาบของนิโคคาริโลเช่นกันนะครับที่ต้องเจอกับซุปเปอร์เล็กที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักมวยที่แก้ทางได้เก่งมากคนหนึ่งที่โอ้โหใครก็สู้เขายากนะครับชั่วโมงนี้เอปอนต่อปอนนี่หามาเทียบหามาใส่กับซุปเปอร์เล็กเลยนะฮะว่าใครเนี่ยจะมาสยบซุปเปอร์เล็กได้นะครับ ถ้ามาส่องอาวุธมวยของนิโคคาริโลแล้วเนี่ยผมมองว่านิโคคาริโลทั้งหนักทั้งแรงนะครับโอ้โหถ้าซุปเปอร์เล็กโดนหมัดของนิโคคาริโลแบบจังๆแบบแม่นๆเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์หล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามองมุมกลับนะครับถ้านิโคคาริโลกดซุปเปอร์เล็กไม่ลงเนี่ยก็คงเสร็จซุปเปอร์เล็กนะครับผมมองว่านิโคคาริโลเนี่ยยังช้าและก็เข้าหลวมนะครับโอ้โหยังแบบว่ามีจุดอ่อนให้เห็นได้เหมือนกันนะฮะถ้าช้าเข้าหลวมเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดนซุปเปอร์เล็กสวนศอกได้เหมือนกันนะครับโอ้โห ไม่มีหนำช้ำเนี่ยอาจจะโดนซุปเปอร์เล็กเนี่ยเจาะยางก็ได้นะครับโอ้โหเพราะว่าไอในไฟที่เจอกับน้องโอเนี่ยก็มีจุดอ่อนให้เห็นเหมือนกันโดนน้องโอเนี่ยเตะเจาะยางตั้งหลายครั้งนะครับโอ้โหขาเนี่ยโอ้แทบจะเดินไม่ไหวแล้วนะฮะแต่น้องโอเนี่ยมาพลาดซะก่อนนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยนิโคไคโลต้องไปแก้ในจุดนี้ให้ได้เพราะว่าไอ้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเป็นมวยที่แก้ทางได้เก่งมากนะครับเป็นมวยที่โอ้โหสมองมวยเนี่ย ไอ คิว อัจฉริยะอัจฉริยะมวยไทยอยู่แล้วนะครับโอ้โหถ้านิโคมาสู้กับซุปเปอร์เล็กในชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่าต้องตั้งใจเตรียมตัวมุ่งมั่นเอเตรียมตัวที่จะมาสู้กับซุปเปอร์เล็กเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าให้เรียกว่าใครจะเป็นต่อเนี่ยผมมองว่าซุปเปอร์เล็กเป็นต่อนิโคไคโลแน่นอนนะครับเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยได้เปรียบทุกอย่างนะครับยกเว้นเรื่องรูปร่างส่วนสูงนะครับที่ซุปเปอร์เล็กเสียเปรียบโอ้ได้เปรียบทุกอย่างทั้งอาวุธมวยทั้ง ไอ คิว สมองมวยทั้งความเป็นมวยนะครับแล้วก็เออประสบการณ์นะฮะซุปเปอร์เล็กมีมากกว่านิโคแน่นอนนะฮะ ถ้ามาต่อยืดเยื้อแบบครบห้ายกเนี่ยผมมองว่าซุปเปอร์เล็กไม่น่าพลาดนะครับน่าจะชนะคะแนนนิโคคาริโลไปได้นะครับโอ้โหแต่ถ้าเรียกว่าใครจะชนะน็อกเนี่ยก็คงเป็นซุปเปอร์เล็กอยู่ดีนะครับโอ้โหเพราะว่าอาวุธมวยของซุปเปอร์เล็กเนี่ยมันมีครบทุกอย่างนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับโดยเฉพาะศอกของเขาเนี่ยโอ้โหถ้าได้ทำงานเมื่อไหร่ถ้าโอ้โห นิโคคาริโลเข้าหลวมถ้าเปิดหน้าเมื่อไหร่เนี่ยก็มีสิทธิ์หน้าแหกได้เหมือนกันนะครับ เพราะซุปเปอร์เล็กนี่เขาจะไม่มานิโคคาริโลโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเขาก็บอกว่าเออนิโคเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับที่เอาชนะนักมวยไทยมาหลายต่อหลายคนเนี่ยไม่ฟลุกแน่นอนล่ะครับกดน็อกมานักต่อนักแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มานิโคโดยเด็ดขาดเขาจะตั้งใจ เขาจะเตรียมตัวฟิตซ้อมมาอย่างดีนะครับ จะไอหาวิธีมาแก้ทางนิโคไคโลให้ได้นะครับโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอดูบนเวทีนะครับว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ใครจะน็อกใคร ใครจะเป็นผู้รับการชูมือนะครับโอ้ส่วนตัวผมก็มองว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยน่าจะชนะคะแนนนิโคคาริโลไปได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะถึงกดนับกดน็อกนิโคไปเลยนะครับโอ้โหส่วนแฟนมวยคิดอย่างไรคิดว่าไฟต์นี้เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะ แฟนมวยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ผมขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ติดตามสาววงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมไปตามกันได้ที่แอดไลน์ พี วาย ยี่สิบสี่ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม